ครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ พามาชมบรรยากาศการจับปลาพี่น้อง การลงหนองนะครับ นอกบ้านเฮาครับ ก่อนจะพาไปรับชมครับ ครูบาวัดป่าท่านผู้ชม นี่ครับผม โอ้ มาเบิ่งเพิ่นได้ปลาครับผม อันนี้ได้เสียค่าบัตรบ่ครับ
เสียครับ
บัตรเท่าไหร่ครับ
200 ครับ
บัตร 200 เด้อพี่น้องเด้อครับ บัตร 200 บ้านนี้ก็ครับเนี่ย
บ้านหนองแวงครับ
บ้านหนองแวงท่านผู้ชม บรรยากาศการจับปลานะครับเนาะ ครับ อ๋อ ขอบคุณครับ ครับผม นะครับผม โอ้ ได้หลาย ลงแต่เช้ามาครับเนี่ย
ครับ
บัตร 200
ครับ
แหบ่หรือยัง
เมียเอาสะดุ้งผม
สะดุ้ง อ๋อ ครับผม เอาท่านผู้ชมครับ บรรยากาศการจับปลาเนาะพี่น้องครับ วิถีบ้านเฮาครับเนาะ นี่ครับผม เอานะครับเนาะ เดี๋ยวจะพาไปชมครับ ครูบานะครับเนาะ ครูบาวัดป่าพี่น้อง งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2566 ครับ พอดีผ่านมาเห็นบรรยากาศเพิ่นการลงจับปลาเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ผู้เพิ่นได้หลายก็ได้หลาย เอาครับ ผู้เพิ่นกำลังยกกำลังหาเนาะพี่น้อง ครับ จังไปชมนำกันครับ ครูบาวัดป่าครับ วันนี้ครูบาเพิ่นจะเน้นให้ชุดใดพี่น้อง ครับ พามาชมบรรยากาศบ้านเฮาครับ วิถีนะครับ ผมว่าบัตรละ 200 บาท บ้านหนองแวงเด้อพี่น้อง <laughs> เอาครับท่านผู้ชม เพิ่นก็ได้หลายครับ ผู้ได้หลายก็ได้นะครับเนาะ ครับ เอาครับ จังเดินทางต่อพี่น้องครับ นะครับเนาะ ไปรับชมครูบาวัดป่านะครับท่านผู้ชม บู๊นะครับผม สะดุ้งไงครับ สะดุ้งไง เอานะพี่น้องเนาะครับ เดินทางต่อครับ ครับท่านผู้ชมครับ นะครับเนาะ หลังจากพาเบิ่งเขาเจ้าลงปลาพี่น้องก็เดินทางนะครับเนาะ มาหาครูบาวัดป่าท่านผู้ชมครับผม มาฮอดมาถึงนะครับท่านผู้ชมพี่น้อง ครูบาจะอยู่บ่เนาะครับผม เราจังเข้าไปรับชมรับฟังนำกันครับ ฝนตกไหมครับท่านผู้ชม เมื่อกี้ผ่านมานะครับเนาะ ผ่านมาฮอดวัดป่าละฝนเซาตกพี่น้อง <laughs> เอาครับ งวดที่ผ่านมาครูบาให้ 72 เด้อพี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมาหลุดอยู่ครับผม งวดนี้ละครูบาว่า ได้พอดีเห็นไหมครับผม ครับ โชคดีครับครูบาอยู่ครับ ครูบาบ่ติดกิจครับมื้อนี้ <laughs> เอาครับ เดี๋ยวรับชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ พาแวะเบิ่งบรรยากาศบ้านเฮาลงหาปลา ท่านผู้ชมผู้ใดก็ได้ ผู้บ่ได้ก็มีนะครับเนาะ ครับ วิถีทางบ้านเฮาครับ ช่วงนี้จะลงปลาลงหนอง
นี่งวดนี้
เอาครับครูบาครับ กราบนมัสการครับผม
ค่ะ กราบนมัสการ
ครับท่านผู้ชม งวดที่แล้วครูบาเพิ่นว่างูดึกหินใส่สองก้อนเนาะครูบาเนาะ
แม่น
ตีเป็น 72 ท่านผู้ชม
มันบ่อันนั้น แล้วเจ้าไปปั๊บ ก็มาฝันได้ตัวนี้มันผ่า
ครับ
มันก็บ่เข้าคือเขา ไล่ให้ยายเพิ่นอยู่
ครับ เอางวดนี้เลยครูบาจังได๋คือว่าได้เป็นตัวแล้ว
ได้เป็นตัว
ได้เป็นตัว
ฝันเห็นโยมพ่อ
ฝันเห็นโยมพ่อ
เพิ่นตายมา 26 ปีแล้ว
ครับ
ค่ะ
เพิ่นมาบอก ฝันวันพระ วันที่ 27
ครับ
ครูบาเอ้ย พ่อจุดธูปไว้หั่นน่ะ ไปเบิ่งแม่
ครับ
ครูบาก็เลยย่างไปเบิ่ง ก็คือธูปเฮาจุดธรรมดา จุดมานี่น่ะ ไปเบิ่งกันเด้ ได้ 714
714 นี่บ่ครับครูบา
ค่ะ
ฝันวันที่ 27 นี่บ่ครับผม
แม่น
ฝันวันที่ 27 นี่ครับครูบาเขียนไว้ ฝันเห็นโยมพ่อที่มันเสียชีวิตไปแล้วบ่ครูบา
แม่น เพิ่นบอกว่า พ่อจุดธูปเว้นน่ะ ไปเบิ่งเด้อ ครูบาเอ้ย ว่าซั่น
ค่ะ
ครับ
แล้วก็จุดธูปคือเฮาจุดนี่แหละ ควันยังหินๆ อยู่
โอ้ 714 จะบ่เป็น 174 บ่ครูบา
จัก อันนี้บ่จัก เฮาเว้าตามนิมิต
ค่ะ
อันนี้เห็นอยู่ไสก็ 714 เห็นจังไดก็ครูบา
คือธูปเฮาจุดนี่แหละ
อ๋อ เห็นธูป ธูปที่จุดนี่เป็นตัวเลขนี่บ่ครูบา
แม่น ก็เป็น 7
1 4
เรียงมาหั่นแหละ
เรียงมาเลย
ถ้าเฮาเรียงไล่มันจังซี่ก็เป็น 417
417 ถ้าเรียงไก่ขึ้นมาก็เป็น 417
ก็แล้วแต่เฮาเบิ่งจังได๋ล่ะ
เพราะ 17 จะเป็นตัวเก่าได้ครูบา
จักแล้ว แล้วครูบาก็เลยเสี่ยง
ครับ
เสี่ยงเลข 14
ครับ
เสี่ยงกับบ่ฝัน ว่ามีหญิงถืกเอาเหล็กเสียบท้อง
ครับ
บ่เหลือดอก
ผู้หญิงก็สี่
เหล็กเสียบท้อง
เหล็กเสียบเหล็ก
ฮ้อง ฮ้องโอ้ยโอ้ยอยู่ เพราะว่ามันเสียงหยัง
ครับ
ก็เลยย่างไปเบิ่ง พอย่างไปเบิ่ง
ฝันเห็นงูอีกบ่ครูบา งวดที่แล้วงูไอ้คือแม่นแท้
บ่
งูตัวหนึ่งเนาะครับ ยกหัวครูบาว่า ดึกหินใส่สองก้อนมันตีเป็น 72 งวดที่แล้ว
ดึกอันบ่ถืกมันมันหลบ
บ่ถืก
คันบ่ถืกก็สิรู้ถืกอยู่ดอก
ค่ะ
ตั้งแต่ 7 ก็มาแม่นบ่
7 ก็มา แม่น
จังซี่ จังซี่ มันก็มาตัวเดียว งวดก่อน ครับ บ่กกไข่ งวดนี้มันบ่กก งวดนี้บ่ฝันเห็นงู
งวดก่อนกกไข่เป็น 07 งวดเมื่อกี้เห็นมาเป็นตัวหนึ่ง แต่ว่าครูบาว่าดึกก้อนหินใส่สองก้อนพี่น้อง ครูบาเลยตีให้ 72 โอ้ แต่ว่าครูบาเนาะครับ
มันเฮาตี เลขตีมัน แต่ 7 น่ะต้องยืนเป็นล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเฮาตีดึกมันบ่ถืก
ครับ
ค่ะ
ช่างนี่เพิ่นตีถืก อ๋อ เพิ่นก็ได้ผู้ละ ช่างมาเฮ็ดนะ
ช่างมาเฮ็ดติบ่
แล้วตี 171
แล้วตี 171 ติครับครูบา
เล่าให้เขาฟังจังซี่ล่ะ
อ๋อ
เอาแล้วงวดนี้เล่าให้เพิ่นฟังแล้วบ่ครูบา
เล่าแล้ว มันบ่ต้องเล่ายากอะนะ
ให้เป็นตัวเห็นเป็นตัวเลย
เป็นตัว
โยมพ่อนะครับท่านผู้ชมครับ โยมพ่อครูบาเพิ่นว่าฝันคืนวันที่ 27 นี่ครับครูบาฝัน
เออ ฝัน
ฝันแล้วก็เห็นตัวเลขจดไว้แล้วบ่ครูบา
แม่น ก็ตื่นมาจดคือจากตัวนี้นั่นนี่ งวดก่อนน่ะ มันบ่เข้า มันผิดแต้มหนึ่ง
ครับผม
950
714 ครูบาว่าโยมพ่อให้ไปเบิ่งยูทูบ
คันฝันวันที่เท่าไหร่
เอ้า โยมพ่ออายุเท่าไหร่ครับ
โอ้ย เพิ่นตายตั้งแต่ คันแม่นเพิ่นยังอยู่นี่ก็
บ่ครับ ตอนที่อายุที่เพิ่นก่อน อ๋อ เพิ่นอายุ 50
ตายตอน 50
อ๋อ เพิ่นเสียชีวิตตอนอายุ 50 ท่านผู้ชมครับ โยมพ่อของครูบา
แต่บัดนี้
ฝันเห็น
ก่อนหน้านั้นเด้ ข้อยฝัน
ครับ
มันจัง วันที่นี่ มีผู้ชายมาเขียนให้ศูนย์ตัวเดียว
ค่ะ
บ่หาเอาใส่เอาโลดเด้อ
เอ้า 30 มันของงวดเที่ยวใดครูบา
บ่ วันที่ 23
วันที่ 23 อ๋อ 23
ข้อยฉีกออก ของเดือนนี้เด้นี่
อ๋อ ของ 23
แต่ครูบาฉีกออก
23 เดือนใด 23 เดือนเมษา
ก็เดือนเมษา
ก็เดือนนี้
เดือนเมษา เดือนนี้ ครูบาฝันที่ 23 เดือนเมษา
มาฝันวันที่ 18
ครับ
ฝันว่าได้ไปจับสลากอยู่งานบุญ จับหมายเลข จับได้หมายเลข 10 เขาก็เลยเอากุญแจให้ไปเปิด
ครับ
ไปเปิดตู้หมายเลข 10 จักมันมีหยัง ตู้สี่เหลี่ยม
ครับ
แล้วก็มีเลข 10 อยู่หั่น
ค่ะ
ก็เลย
แต่ว่าครูบาก็ฝันว่าเห็นเลขศูนย์วันที่ 23
วันที่ 23 นะเพิ่นให้ศูนย์ตัวเดียว
ศูนย์ตัวเดียว
คือให้ตัวเดียว
ครับ
อาจารย์ไปหาเอาโลดว่าซั่น มันว่ามันก็เขียนให้ใส่กระดาษ
แต่ว่าฝันเห็นโยมพ่อได้อท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ โยมพ่อของครูบาเนาะครับเนาะ เพิ่นว่าให้ไปเบิ่งยูทูบ เลขธูปคือ 714 นะครับ
เพิ่นเคยเข้าฝันเด้ ตอนข้อยอยู่อุดร
ครับ
หลายปีแล้ว เพิ่นก็มาบอกเลขที่ละถืกเป๊ะเลย
ค่ะ
เคยเข้าดุๆ นี่
ครับ
แล้วก็มาฝัน
ค่ะ
ครูบาไปเบิ่งเอาเด้อธูปน่ะ พ่อจุดไว้หั่นว่าซั่น
ครับ
เลยไปย่างไปเบิ่งก็เห็นตัวนี้ละ
714 เนาะครูบาเนาะ เดี๋ยวจังบ่าวเฒ่าเขียนให้
บ่เหลือดอก
นะครับ ครูบาวัดป่า ค่ะ ท่านผู้ชม
ตัวนี้
14 นี่บ่ค่ะ
สิแม่นแล้ว
14 อายุเพิ่นคือ 50 ปีได้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนไปนำนะครับเนาะ ก็ติดกับเลขศูนย์ของครูบาที่ว่าฝันได้ศูนย์ครับ ครูบาวัดป่า ฝันวันพระบ่ครับผม
งวดก่อนก็ฝันวันพระ ผิดแต้มเดียว
ครับ นะครับผม 714 ครับ 50 50 นี่คืออายุของไอ้โยมพ่อนะครับ ที่เพิ่นเสียชีวิตแล้วนะครับเนาะ
ตอนเพิ่นตายเพิ่นอายุเท่านี้
ตอนที่เพิ่นเสียชีวิตอายุ 50
แม่น
ท่านผู้ชม
มาไล่เรียงเดี๋ยวนี้เพิ่นก็
14 นี่ตัดไปเลยบ่ครูบา ให้เพิ่นตัดเอาบ่ 14 นะพี่น้องเนาะ ตัดเอาเด้อพี่น้องเด้อ เขียนตามครูบาที่เพิ่นให้มา 714 ตัวเน้นนะครับเนาะ กับ 50 ผู้ใดมัก 10 กับที่
แต่ผู้ชายมาบอกแล้วเขียนศูนย์เอาหาตัวใส่เอาเด้ออาจารย์
อีกตัวหนึ่ง
ฟ้าวนั่นเลยบุ
ครับผม
บ่เหลือดอกอันนี้ ตัวนี้
ตัวไหนครูบา
เสี่ยงเบิ่ง เสี่ยง ข่อยมาเสี่ยงเบิ่งฝันว่าเหล็กเสียบ
ท่านผู้ชม
แสดงว่ามันเข้าแล้ว
14
14 นี่เนาะค่ะเนาะ
ครับ
แต่ตัวนี้ครูบาเสี่ยงเนี่ย เสี่ยง 950 นี่ ฝันว่าผู้เฒ่าตายอยู่เทิงปลายไม้ ก็เลยปีนขึ้นไป ยิ่งเสี่ยงตัว
ว่า
เขาก็สิจัดตัวนี้นะ
714 เห็นป่ะครับ
แม่น
โอ้ ครูบาเนาะบอกสั่ง พอดีเฮ็ดประตู
แม่น
ผมเคยเข้าแต่ฝั่งพี้ ประตูอยู่ฝั่งถนนฝั่งนี้ก็มี
มี
โอ้
มันทันได้แล้วถนน
ถนนบ่ครับผม
เขาก็เฮ็ดได้งีบหนึ่ง
ครับ แต่ว่าเน้นนี่เลยบ่ครูบา 714 เลยนะครับเนาะ
อุ้ย ครับ
นี่ครับ แคปหน้าจอท่านผู้ชมครับ ครูบาวัดป่านะครับเนาะ กับครูบาฝันเห็นโยมพ่อนะครับ ที่เพิ่นเสียชีวิตแล้วนะครับเนาะ ครับ เพิ่นให้ไปบอก เพิ่นมาบอกให้ไปเบิ่งอยู่เลขยูทูบพี่น้อง เลขธูปคือ 714 อายุเพิ่นคือ 50 ครับ แต่ว่าครูบาว่าก็ฝันว่ามีผู้ชายมาบอก 0 ตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ นี่ครับ บ่หลายตัวนะครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมานี่ก็ให้ 72 มา 71 <laughs> งวดที่ผ่านมาบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ
มันบ่ อันนั้นเฮา
ตีบ่แม่น
เฮาตีบ่เป็น
ค่ะ
แต่ว่างวดนี้เพิ่นมาบอกเป็นตัวเลยเนาะครูบาเนาะ
มันเป็นโต
งวดนี้เห็นเป็นตัวเลย ครับท่านผู้ชม โยมพ่อเพิ่นให้ไปเบิ่ง ครูบาว่าถ้าฝันเห็นโยมพ่อเทื่อใดนี่ออกแล้วเด้
เคยตั้งบวชมานี่ 17 พรรษา ครับ ชักกับฝันเห็นเทื่อที่สอง
ฝันเห็นเพิ่นเทื่อที่สอง
เทื่อนั้นอยู่อุดร
ครับ เป๊ะเลยบ่ครูบา โอ้
แต่ช่วงนั้นบ่ได้หัว
ตัดเอาเนาะท่านผู้ชมครับ 774 14 71 หามาอีกพี่น้องตัดเอาเด้ออยู่ในชุดนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ตัดเอา
มักสุดก็นี่แล้วนี่
14 ที่ครูบา
โคโลปกเลย
โคโลเลยครูบาว่า
เพราะว่าหลักร้อยออดมันจะบ่ปานใดน่ะ เขาก็เว้าไปตามนี้
เออ เอาท่านผู้ชม
คันบ่มักหลักร้อย ตัดไป ก็หาตัวใส่เอา
ค่ะ
ครูบาว่าก็คือนี่ครับ
ถ้าครูบาว่านะ 114 ก็ม่วงงามเลย
14
ค่ะ
74 เอา กับเขียนไป เดี๋ยวเอฟซีเพิ่นว่า คือบ่เขียนให้
นี่แหละตัวเด่น เด็ดเลยแหละตัวนี้
เด็ดเลยว่าครูบาเอา
เพราะว่ามัน
ครับ
โอ้ย มันเอามาเสี่ยงแล้วมัน
ฝันดี
มันบ่เข้า
แคปหน้าจอครับท่านผู้ชม นี่ครับ ครูบาเน้นคัก 714 14 นี่พี่น้องนะครับเนาะ อันนี้บ่าวเฒ่าเขียนแยกให้เอฟซี แต่ว่าครูบาว่า 714 หางเดียว <laughs> ครับ ขอบคุณ ขอบคุณครูบา
หลายตัว
ครับ ครูบาว่าบ่ต้องหลายตัว
มันฝันวันพระ
ครับผม
วันที่ 4
เอาครับ ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อครับ ขอเอฟซีทุกสู่สุขคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนเด้อ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ คิดหวังสิ่งใดขอสมปรารถนา ขอให้เฮงๆ นะครับท่านผู้ชม ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ แอดมินบ่าวเฒ่า สวัสดีครับ